เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนทุกๆคนนะครับ อยู่กันใน FIFA 18 นะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่กันในเทศกาลของเทศกาลตรุษจีนนะครับ ก็มีแพ็ค มาให้ทำนะครับจาก SBC นะครับ แล้วก็ลุ้นอยู่กับนักเตะ Team of the Week นะครับ 22 นะครับ มีตัวอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ก็ มีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ แต่แต่ละตัวโหดๆทั้งนั้นครับ โรนัลโด เฟอร์มิโน กุนอาเกโลครับ แฟนทอมเกน แล้วก็ตัวนี้ใครเอ่ย 86 ปาเลโจ ปาเลโฮ อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สำรองมี ครามาอะไรเนี่ย คามาริก 86 เหมือนกันนะครับ แล้วก็อาจจะมีโมเสสตัวหนึ่งโอเค เพื่อให้เป็นการเสียเวลาครับผม เริ่มที่แพ็คแรกเลยครับ ใช้ coin ซื้อ 100,000 coin ครับผม เป็นแพ็คJumbo Rare Player Pack นะครับ 1 แถม 1 อะไรประมาณนั้นนะครับ มา แพ็คละแสน แสงต้องมาแน่นอนอยู่แล้วครับ ประเดิมมาให้มันดี โปรตุเกส แมนซิตี้ RM ซิวาครับ โอ้โห โปรตุเกสถ้า inform นะ มา พอตอนไปติด inform เนี่ยก็ได้การ์ดโปรตุเกสธรรมดา อ้าว ฟานได แต่อยู่ลิเวอร์พูลแล้วนะครับ การ์ดใบนี้ว่าทำไมไม่ซับนะ ที่ผมมีคืออยู่ ยังอยู่เซาอยู่ โอเค ผ่านไปครับ อ่ะ แล้วก็นี่ครับ แพ็คที่แถมมานะครับ Jumbo Rare Player Pack นะครับ แพ็คละแสนอีก 1 แพ็คนะครับ ก็เหมือนซื้อ 2 ได้ 1 นั่นแหละ นะ ซื้อ 1 แถม 1 นะครับ โอเคครับ Go Pack ครับ แพ็คต่อไปจะเป็นแพ็คที่ทำมาจาก SBC ที่สามารถเทรดได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าถ้าเทรดไม่ได้ผมจะไม่ทำนะครับนะแล้วก็ไม่ได้ทำทุก SBC นะครับ มันออก SBC มาทำแบบถี่มากๆนะครับทำไม่ไหวจริงๆ ก็เลือกทำเฉพาะที่ทำได้นะครับ SBC ไหนที่ทำไม่ได้เราก็เอานักเตะที่ มันเอาไว้ใช้ทำ SBC ที่เรามีแบบค่อนข้างน้อยเนี่ยเอาไปขายนะครับ มันได้ราคานะ คนมันแย่งบิดแย่งซื้อกันอะไรเงี้ยนะครับ มาแพ็คที่2อันเมื่อกี้เปิดไปคำๆนะครับได้ยากอยู่ ต่อไปครับ Two Player Pack 1 rare นะครับนักเตะ2ตัวเท่านั้นโอ้โหแบนมาอีกแล้วนะครับ ปีนี้ก็ปีสุนัขนะครับแหมรูปก็บ่งบอกอยู่แล้ว อ่ะโอ้อีกตัวการ์ดเงินด้วยซ้ำ โอเคแพ็คต่อไป Mix Player Pack ครับ อันนี้ก็ไม่น่าจะได้ลุ้นนะครับ อะไรที่มันไม่ได้เป็นรูปตรุษจีนหรือว่ากรอบแบบ ปีสุนัขเนี่ยมันก็จะเป็นกรอบใหญ่ๆมาให้เราลุ้นขอบนะครับ แต่ถ้ามันเป็นรูป สุนัข ตราตรุษจีนอะไรเงี้ย คือเราจะลุ้นได้เลยนะครับว่ามันจะออกมาแบนหรือว่า <laughs> กรอบใหญ่ถ้าคือกรอบใหญ่ก็คือมีแสงแน่นอนนะครับเนี่ยไอ้พวกรูปพวกเนี้ย นะ แต่ถ้าเป็นรูปแบบธรรมดาอยู่อย่างเงี้ยนะครับ Go Player Pack เงี้ยกรอบใหญ่มาก็จริงนะครับแต่แสงจะมาไม่มาไม่มาครับผม ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าแสงมันห่างหายไปจากชีวิตผมเยอะมาก <laughs> คือมันได้ยากได้เย็นเหลือเกิน โอ้ย แต่โผล่มาแพ็คแรกก็ตูมไปเลยได้ไหมโอ้โหแพ็คแรกนี่ระดับแพ็คละแสนนะครับ ต่อไปครับ Small Rare Mix Player Pack แรทุกใบครับแต่ว่ามีแค่2ทอง2เงิน2ทองแดงนะครับ ซีวีตาลีเอซีมิลานนะน่าจะเก็บไว้ขายได้นะครับ ก็ได้แบบสโมสร มีชื่อทั้งนั้นนะครับ ก็ไม่น่าจะขายยากอะไร จะบอกว่า SBC ทำฟรีก็ไม่ใช่นะครับนักเตะที่เอาไปทำเนี่ยมันก็มีมูลค่าของมันทั้งนั้นนะครับ มาต่อที่ Jumbo Premium Gold Pack นะครับ7 rare แบนมาแต่ไกล <laughs> โอ้ ไม่ rare ทองด้วยนะครับ ดูนี่มันไป rare ที่อะไรครับการ์ดเงิน rare นะครับ1 contact นักเตะ1ครับ ผู้จัดการ contact 1 ฟิตเนส2 training อีก1นะครับโอ้โห ไป rare ที่ตรงนู้น มาแพ็คต่อจากนี้ไปที่เหลือคือแพ็คโหดๆทั้งหมดแล้วนะครับได้ลุ้นทุกแพ็คจริงๆนะครับมา Small Rare Gold Player Pack ครับผม 5 โก 6 แรนะครับ คือยังไงก็มีแรทองแน่นอน โอ้โห แสงยังไม่มา แสงมาแพ็คแรกแพ็คเดียวครับ ซึ่งมัน ดานิเอลโรส LB Spur ครับ โอ้ LBRB เป็นตำแหน่งที่ขายได้ง่ายนะครับ ยิ่งอยู่ทีมดัง ลีกดังแล้วเนี่ย โอ้ RB บาซ่าครับ ก็มาครับ โรเบโต LB บรินนี่มันแพ็ค <laughs> แพ็คปีกปะเนี่ย ดูดิ LB RB LB LM R โอ้โห นะ ต่อไปครับ Prime Gold Player Pack ได้ลุ้นทุกแพ็คนะครับ นั่นเนี่ย มาแล้วขอบ บอกแล้วครับ ตอนนี้ไปโหดทุกแพ็ค โอ้โห สเปน โมราต้าครับ โอ้โห สเปนมันตัวแพงมีน้อยอะ สเปนนี่ไปเอาแบบ GK ยังได้ลุ้นกว่านะ <laughs> ตัวสเปนนี่ DKR แพงสุดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่น่าจะใช่นะ ดูราคาตอนนี้เป็นไง 4-5 พันนะครับ โห ขนาด 84 7,000 นี่ไม่รู้ขายกันออกหรือเปล่านะ มาที่ Mega Pack แล้วนะครับ เพราะนอกนั้นเป็นนักเตะล้วนละ อันนี้คือมี Customable ด้วยนะ โอ้ย Mega Pack แบน โอ้โห Mega Pack เป็นแพ็คที่ 90% ต้องมีขอบนะครับ ผมเป็น 10% นั้น โอ้โห แล้วแลทองแบบ 80 คืออะไรวะเนี่ย โอ้เดปาย อ่ะ ชาเก้ขายได้ครับ โอ้โห มันเนี่ยมันเป็นแลที่แบบ contact fitness โอ้โห ตาสโมสรนะครับ มาเราก็ได้ตังมา1,000ด้วย โห มันไม่ได้เป็นแลที่นักเตะโหดๆนะครับ มาครับที่เหลือนักเตะล้วนแล้วนะครับ Rare Player Pack rare ทั้งหมดครับ นักเตะ rare ทั้งหมด การ์ดนี้ขอบยังไงต้องมาครับ อย่างนั้น อันนี้ผมก็ว่าแบบประมาณ 90% นะ ที่ขอบจะมา เยอรมัน CB ฮุม ไม่ฮุมแล้วครับ ยูเว โอ้ย ฮอเวเดส 83 ประตูเปิด โอ้โห งงเลยครับ จำได้ว่าตอนทำลีกอิตาลีเนี่ยซื้อเป็นตัวแรกๆเลยโคตรถูกเลยนะครับ โอ้โห 2แพ็คสุดท้ายแล้วครับ Rare Player Pack อีก1แพ็ค ขอบต้องมาครับมาแทน Mega Pack หน่อยละกันที่ไม่ได้ไปโอ้โห ผมขอลดเปอร์เซ็นต์นะครับเหลือประมาณ 60% แล้ว ไอ้ Mega Pack กับ Rare Player Pack เนี่ย โอ้โหมันควรจะขอบมาแล้วนะครับแพ็คโหดระดับนี้ เอโต้ครับ อุ้ยรัดฟอร์ด แรกๆซื้อมาตัวเป็นหมื่นครับเดี๋ยวนี้เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ 3,000 แต่ก็ถือว่ายังแพงสำหรับนักเตะค่าพลังแค่79นะครับ แพ็คสุดท้ายแล้วครับมา Jumbo Rare Player Pack แพ็คละ 100,000 นะครับ จากที่มันแถมมาตั้งแต่แพ็คแรกที่เราเปิดไปเราเก็บมาเปิดไว้แพ็คสุดท้ายด้วยนะครับ มา inform ยังไม่โผล่มานานมากแล้วนะครับไม่ได้มานานมากแล้วจริงๆยังไงต้องขอบอยู่แล้วแพ็คละแสนนี้ ไม่ inform ครับ ฝรั่งเศสอีกแล้ว CB มาดริดใครวะอูวารานครับ85ไม่เดินครับ โอ้โหน่าจะเป็นตัวที่ดีสุดในคลิปนี้ <laughs> แต่ก็ไม่เดินอยู่ดีอ่ะมาอีกแล้วครับอึมติตี้ โอ้นี่แพ็คละแสนนะเนี่ย แต่อย่าว่าเลย อันแรกเราก็ได้เบนาโตซิวาไปแล้ว <laughs> โอเคครับมันจะไม่จบแค่นี้แน่นอนนะครับ ตอนนี้แพ็คโปรโมชั่นเนี่ย coin มันใช้ coin ลดราคานะครับเนี่ยจากแพ็คละ 25,000 ก็เหลือ 12,500 อะไรเงี้ยนะครับมันลด 50% นะก็ ตังที่เหลือทั้งหมดเนี่ยก็ซื้อไปเลยแล้วกันนะครับ Rare Gold Pack แล้วกันนะจะได้เปิดอีกประมาณ4แพ็คนะครับจะเยอะๆหน่อย อ่ะอันแรกขอบเข้ามาแล้ว ชึบโอ้โหประเทศ เกเลยครับโอ้ย เอเวอร์ตันอย่างนี้ คือมันไม่ควรประตูเปิดจริงๆอ่ะ โอ้โหอันนี้แบบ 2,000 ก็ไม่รู้จะขายออกป่ะนะครับ อ่ะได้ชาวเก้มาขายได้ครับ หมายว่าแพ็คแรกประตูเปิดแล้วนะมาแพ็คที่2ครับ Rare Gold Pack มันก็จะ rare ทั้งหมดนะครับแต่ว่ามีพวก item ต่างๆด้วยแบนมาแต่ไกลCB บราท่าครับ มาแพ็คต่อไปครับ อย่าแบนก็เป็นพอ กรอบใหญ่แสงตามมาแน่นอน โอ้โหแบนอีกแล้ว นี่โควต้าเปิดแค่4แพ็คนะครับ โอ้พูดเหมือนเปิดได้10แพ็คเลยRM นะครับ คานาโตวิก เอ้ย LM ดิ LM RM Premier League เนี่ย ผมเชื่อว่าแบบมีมูลค่าแทบทุกตัวเลยนะครับ เวลาทำ SBC อะไรเนี่ยหากันยากเย็นเหลือเกิน โอ้ ได้ลาเมล่ามาด้วยนะครับ ได้ครบเลย LM RM Premier League สุดท้ายไลโกแพ็คแพ็คสุดท้าย กรอบใหญ่ๆครับมา กรอบใหญ่อย่างนั้นครับ โอ้โห ไม่ inform อีกแล้วเนี่ย อิตาลี GO GK ด้วยนะ เปลินครับ โอ้โห ปิดท้ายด้วยโกอีกแล้ว พูดถึงแพ็คหน่อยละกันเนี่ยผมเชื่อว่าช่วง เทศกาลหรือว่าช่วงพิเศษต่างๆอะไรเงี้ย ทางแบบ EA เขาก็รู้แล้วว่าต้องมีคนเปิดแพ็คอะไรกันเยอะนะครับ ผมเชื่อว่าเขาลด rate drop แบบ ลดมาเยอะแน่นอนนะครับนะ การที่เรามาเปิดช่วงเทศกาลหรือว่าช่วงพิเศษต่างๆ ผมเชื่อว่านักเตะมันจะออกยากมากๆนะครับ นักเตะดีๆนะ ถ้าเราไปเปิดช่วงธรรมดาที่คนเปิดน้อยๆเนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะได้ดีกว่านี้นะครับ ผมสังเกตจากที่ผ่านๆมาแล้วเนี่ย ช่วงแรกๆที่ผมเปิดคือแบบ ไม่เปิดไปเรื่อยๆนะครับ มันไม่ได้อยู่ช่วงเทศกาลอะไรเงี้ย มันได้ดีกว่าทุกวันนี้ที่ผมแบบหันมาเปิดแต่ช่วงเทศกาลนะครับนะ มันพังไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่มี <laughs> ทีท่าว่าจะดีขึ้นเลยนะครับ โอเค เอาละครับ มาถึงชั่วโมงสุดท้ายของเทศกาลนี้แล้วนะครับ ตรุษจีน ปีสุนัข Year of the Dog นะ และ Mega Pack อีก1แพ็คนะครับ เป็นอีก1แพ็คที่เชื่อว่า 80% นะครับ จะเปิดมาแล้วมีแสงนะครับ ก็ SBC สุดท้ายแล้วนะ มา ไม่ inform อีกแล้ว บราซิล ST โอ้โห นึกว่าเฟอร์มิโน แต่ก็พอกันครับตัวนี้ โชนัส 83 เหมือนกันนะครับ เพราะว่า โอ้โห ชาญ เพราะว่าถ้าเป็นเชซุสเนี่ยประตูมันไม่เปิดนะครับ อ๋อแต่ว่าได้เชซุสยังจะดีกว่า <laughs> โอ้ย เอา ดูเหมือนว่าจะได้ตังค์มาตั้ง 4,000 นะครับ อ่ะ ได้ตังค์มา 4,000 ทำให้เราเปิดแลโกแพ็คได้อีก 1 แพ็คนะครับ อันนี้สุดท้ายแล้วจริงๆ สุดท้ายแล้วจริงๆ อาจจะเป็นสุดท้ายของ FIFA 18 ของผมด้วยนะ ยิ่งเปิดยิ่งเจ๊งครับ โอ้โห อย่างนั้น แม่มันทำให้เราซึ้งจริงๆนะครับ เยอรมัน CB ท่า <laughs> มันอ่านนี้ปะวะ โอเค ไงก็จบไปแต่เพียงเท่านี้แล้วละกันนะครับผม สวัสดีครับ